วันนี้เราจะมาบอกวิธีแก้ปัญหา blue screen นะครับ หรือว่าปัญหาจอฟ้านะครับ <coughs> ขั้นตอนแรกนะครับ เราดูให้ดูที่โค้ดนะครับ มันจะขึ้นว่า Technical Information Stop 0x000000074 อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับเครื่องนี้ครับ แต่ถ้าเป็นกับปัญหากับจอฟ้าทั่วไปก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นว่าเป็นปัญหาอะไรนะครับ ของเครื่องนี้ก็เป็นปัญหาโค้ด74 นะครับ ปัญหาโค้ด74 คือปัญหาที่ ฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์เนี่ย มีปัญหา คือตัวใดตัวหนึ่งของฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมีปัญหา ทีนี้มันก็บอกกำกับมาว่า เนี่ย ตัวที่เป็นปัญหาอาจจะเป็นพวกนี้ คือที่มันบอกมาคือ 0x 000000003 0x 0002 อะไรว่าไปนะครับ ปัญหา 0x 0000003 คือปัญหาที่เกิดจากแรม ปัญหา 0x 0000002 คือปัญหาที่เกิดจากการ์ดจอนะครับ ส่วน 2 ตัวข้างหลังนี่คือปัญหาที่เกิดจากฮาร์ดดิสก์ทีนี้เราก็มา ชำแหละเครื่องดูกันดีกว่านะครับ ว่าปัญหาเบื้องต้นเนี่ยเกิดจากอะไร ขั้นแรกนะครับก็ทำการถอดสาย อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไฟช็อตนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ขันน็อตนะครับ
รีบๆขายเลย
ครับนี่ก็เป็นภายในของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้คือฮาร์ดดิสก์นะครับ นี่คือการ์ดจอ อันนี้คือ CPU และพัดลมระบายความร้อนของ CPU นะครับ ส่วนนี้คือ power supply ครับ อุปกรณ์หลักๆของคอมพิวเตอร์ก็มีไม่มากนะครับ ส่วนโค้ดที่ขึ้นมาเมื่อกี้คือโค้ด74 คือฮาร์ดแวร์เนี่ยพวกนี้ มีปัญหาตัวนึง ทีนี้เรามาหากันว่าคืออะไรครับ เมื่อกี้โค้ด0000002 คือโค้ดที่มีปัญหาด้าน การ์ดจอครับ เรามาถอดการ์ดจอดู ครับ ทีนี้เราก็มาต่อสาย เข้า onboard นะครับ เพื่อจะดูว่า จอมีปัญหาหรือว่าการ์ดจอมีปัญหา
นี่ออกไม่ได้ตัวนะ
ครับปัญหาแรกที่แก้ไปคือโค้ด0002นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่เป็นที่การ์ดจอครับเรามาดูปัญหาต่อไปครับคือโค้ด 0x0000003 นะครับ ปัญหานี้คือจะเป็นปัญหาที่แรมนะครับเรามาเช็คที่แรมกันอีกรอบครับ ครับคราวนี้เราก็มาดูปัญหา 000003 นะครับซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดจากแรมนะครับนี่เรามาลองถอดแรมนะครับเพื่อเปลี่ยนแรมนะครับ ลองใช้แรมของเครื่องอื่นดูหรือว่า ไปซื้อใหม่มาเลยก็ได้ถ้ามีตังค์นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ลองไปหาของเครื่องอื่นมาเพื่อลองเปลี่ยนดูก่อนว่าแรมเนี่ยสองตัวนี้เสียหรือเปล่านะครับ ครับนี่ก็เป็นแรมจากอีกเครื่องนึงครับเป็น แรมที่มี เหมือนกันนะครับกับเครื่องนี้นะครับคราวนี้เรามาลองดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่า ครับเวลาใส่แรมนะครับดูให้ดีนะครับว่าขาแรมล็อกหรือเปล่านะครับถ้าขาแรมไม่ล็อกก็จะเกิดปัญหาได้นะครับ ครับสรุปว่าไม่ใช่ปัญหาที่แรมนะครับเรามาดูปัญหาของโค้ดตัวต่อไปกันดีกว่าครับ โค้ดตัวต่อไปนี่เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์นะครับเราจะมาลองถอดฮาร์ดดิสก์มาเช็คดูว่าเสียหรือเปล่านะครับ
ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ครับ เราจะแกะฮาร์ดดิสก์ออกมา แกะยังไงวะ
ซ้าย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 
แกะออกมานะครับ นี่คือตัวจากเครื่องนี้นะครับ จะมาเปลี่ยนกัน นี่ ฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่ครับ เพิ่งแกะถุงเลย จากอาจารย์ให้มา ออกยังไงวะ
ขันตอบก่อนนะใคร
นี่ครับ อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่นะครับ ใหม่แกะถุงเลย อันนี้คือตัวเก่าครับ เราจะ ใส่ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ดูนะครับ โอเค ครับ เราจะมาประกอบเครื่องเหมือนเดิมนะครับ
นี่คือขึ้นว่า ในฮาร์ดดิสก์ของคุณไม่มี Windows อยู่ แต่เป็นฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่นะครับ อย่าเข้าใจผิด
เราดึงจากเครื่องข้างๆมานะครับ มันลง Windows ไว้แล้ว เล่นกล้องหน่อย
อืม
โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ คงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรครับ โค้ด stop 074 ก็คือต้องเช็คดูที่แรมการ์ดจอ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะครับ ปัญหาของมันก็คือฮาร์ดดิสก์เสียครับ เมื่อทำการเปลี่ยน ก็จะเปิดได้ปกติ แต่เมื่อกี้ที่เปิดไม่ติด ที่เราแกะถุงอันใหม่นั้น เป็นเพราะว่าเป็นอันใหม่ยังไม่ได้ผ่านการลง Windows ทีจึงไม่สามารถเปิดได้ แต่ถ้าผ่านการลง Windows แล้วก็จะเปิดได้ปกติครับ แต่อันนี้เราลองเอาเครื่องข้างๆมา เครื่องข้างๆมาลองเสียบใช้ดูครับ ก็เป็นอันว่าเปิดได้ปกติ เพราะว่าลง Windows ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปนี้ครับ